You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
สวัสดีครับ ทู เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของ สาม ดาวรุ่ง พุ่งแรงอยู่ของวงการอยู่ในขณะนี้กันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับรวมถึงคอบบี้ไมนูนะครับกองกลางตัวรับ มากด้วยพรสวรรค์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ ออสการ์บ๊อบ ตัวรุกมหัศจรรย์ ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นี่คือว่าที่สตาร์ดาวดวงใหม่ แล้วก็น่าจะเป็นคู่ปรับในยุคใหม่ ของทางฝั่งลิเวอร์พูลแมนซิตี้และแมนยูด้วยนะครับเป็นสามดาวรุ่งพุ่งแรงที่น่าจับตาเป็นอย่างมาก คอนเนอร์แบรดลีย์ คอบบี้ไมนูออสการ์บ๊อบ โปรดจำชื่อพวกเขาสามคนนี้เอาไว้ให้ดีๆนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่คนแรกกันก่อนนะครับคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ คอนเนอร์แบรดลีย์นะครับคือหนึ่งในความภาคภูมิใจของแฟนเดอะค็อปทุกหัวระแหงนะครับเป็นผลผลิตจากชุดเยาวชนซึ่งชื่อของเขาเริ่มเตะหูนะครับตั้งแต่ในตอนที่ถูกส่งให้โบตันทีมในลีกวันนะฮะยืมตัวในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าไม่มีที่จะเล่น ลิเวอร์พูลก็เลยส่งไปเสริมกระดูกเก็บเลเวลกันไป แล้วคอนเนอร์แบรดลีย์กับโบตันวอนเดอเรอร์สครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ลงเล่นไป ห้าสิบสาม เกมนะครับทำไปมากถึง เจ็ด ประตู กับอีก หก แอสซิสต์นะครับแล้วก็ร่วมคว้าแชมป์ อี เอฟ แอล Trophy ด้วยนะครับในซีซั่นนั้น แล้วฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยคือเตะตามีมาตรฐานมีความสม่ำเสมอมีความคงเส้นคงวาเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในขวัญใจของแฟน โบตันวอนเดอเรอร์สไปด้วยนะครับในช่วงซีซั่นนั้นเลย แล้วก็ได้รับเสียงโหวตกับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร แล้วก็เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรด้วยเช่นกัน ฟอร์มการเล่นของเขามันคือเครื่องตอกย้ำว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ต่อให้เล่นอยู่ในลีกวัน หรือว่า ลีก ต่ำกว่าเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ย เป็นลีกดิวิชั่นสาม แต่ฟอร์มการเล่นแบบนี้ด้วยวัยเพียงเท่านี้ มันก็การันตีคุณภาพ มันคือตัวสะท้อนเห็นถึงว่าคอนเนอร์แบรดลีย์นั้นมีพัฒนาการที่ดีมากๆแล้วก็กลับมาสู่ทีมลิเวอร์พูลครับแต่ช่วงนั้นเวลานั้นที่กลับมาเนี่ย เขาต้องพุ่งชนกับอาการบาดเจ็บนะครับหายหน้าหายตาไปพอสมควร พอ comeback ได้นะครับก็เริ่มต้นจากในตัวสำรองครับในศึกยูโรปาลีก แล้วก็เดือนถัดมาเซ็นสัญญาถาวรกับสโมสรเพราะ มันเข้าตาเจอร์เกนคล็อปไงฮะ ทีมงานก็ รับรู้ความเก่ง ความสามารถของเด็กคนนี้เป็นอย่างดีสโมสรก็เห็นด้วยครับก็จับเซ็นสัญญาซะเลย แล้วแบรดลีย์ก็ลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกให้กับทางลิเวอร์พูลชุดใหญ่ครับในศึกเวทียูโรปาลีกแม้ว่าวันนั้นลิเวอร์พูลจะพุ่งชนกับความพ่ายแพ้นะครับแต่ก็ต้องถือได้ว่าฟอร์มดีลงเล่นต่อครับในฟุตบอลถ้วย คาราบาวครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพกับอาร์เซนอล แล้วก็ เขาก็อยู่ในสายตาของเจนคล็อปต่อไป จนกระทั่งได้สัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกครับ แล้วมันก็เห็นได้ว่า ในทุกๆครั้งทุกวินาทีทุกช่วงเวลา ที่คอนเนอร์แบรดลีย์ได้ลงสนามให้กับทางลิเวอร์พูลชุดใหญ่เนี่ย เขาไม่ได้ทำตัวเหมือน เด็กละอ่อน ประสบการณ์น้อยๆ หรือว่าเป็นจุดอ่อนของทีมเลยครับ คอนเนอร์แบรดลีย์ค่อยๆทำความเข้าใจ พัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยกลมกลืนกับบรรดารุ่นพี่ ได้แบบอย่างน่าเหลือเชื่อครับ แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกคนรู้สึกเหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่แฟนเดอะค็อปเท่านั้นอย่างผมเนี่ยในฐานะนักวิเคราะห์เนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่าเด็กคนนี้ ไม่ธรรมดานะฮะ นิ่งเกินวัย เก่งเกินวัยไม่ใช่จุดอ่อนครับแต่เป็นจุดแข็งของทีมด้วยซ้ำ เขาเป็นแบ็คขวาที่ผมรู้สึกได้ว่านี่แหละ คือแบ็คขวาขนาดแท้แบ็คขวาตัวธรรมชาติและเป็นแบ็คขวาที่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรในฐานะ แบ็คขวาจริงๆแบ็คขวาจริงๆคุณต้องทำได้ดีในเกมรับ นะฮะเกมรับต้องแม่นเกมรับต้องแข็ง คุณต้องวิ่งเยอะ cover ทุกพื้นที่บริเวณริมเส้นฝั่งขวา แล้วคอนเนอร์แบรดลีย์ก็วิ่งอย่างกับม้าเลยครับวิ่งแบบไม่มีหมดไม่มีหยุดไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย แย่งบอลได้ประทะได้เติมเกมรุกก็ดี คือถ้าใช้เป็นรองเทรนต์เนี่ย ก็คือในแง่ของประสบการณ์ ในแง่ของการ cross บอลผ่านบอลที่ยังไม่ได้แม่นยำพอ แต่เขาเองอ่ะก็มีดีในตัวเองนะครับคือมีการ cross บอลที่ดูแบบเฮ้ย มันเห็นได้ว่ามันลุ้นได้รวมถึงการบุกขึ้นมาแล้วก็ยิงประตู ตอนนี้นะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยเป็นแบ็คขวาหรือว่าเป็นนักเตะ ในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็โดดเด่นในทุกมิตินะครับ ไม่มากไปในด้านใดไม่น้อยเกินไปในด้านใด เกมรุกเกมรับดูดี แน่นอนครับถือได้ว่าแจ้งเกิดเต็มตัว แล้วก็ดูน่าตื่นเต้นด้วยนะครับในทุกๆครั้งที่เขาได้ลงสนาม สิ่งที่ดูดีขึ้นมา กับเด็กวัยเพียงแค่นี้นะครับ ก็คือเรื่องของ หัวใจที่โตมาก เขาดูไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสนาม กับการเล่นในระดับลีกสูงสุดครั้งแรกของชีวิตนะครับ เป็นเด็กคนอื่นเนี่ยคือตื่นสนามแล้ว เสียสมาธิแน่ๆ แต่คอนเนอร์แบรดลีย์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยถูกแฟนเดอะคอป กับเสียงส่วนใหญ่นะครับเชียร์เขาเชียร์น้องคนนี้ ให้เป็นตัวจริง ในฐานะแบ็คขวาตัวจริงของทีมไปแล้วนะครับ คือซื้อเกมรับก่อนซื้อในหน้าที่รับผิดชอบที่มันต้องควรจะเป็นก่อนซึ่งแบรดลีย์ทำได้ดีกว่าเทรนต์ เพราะว่าอย่าลืมเทรนต์มีจุดอ่อนที่ตรงไหนครับคือการเล่นเกมรับนี่แหละ หลายๆทีมหลายๆคู่แข่งเลือกที่จะจ้อง โจมตีในแนวรับของลิเวอร์พูลคือจุดที่เทรนต์อยู่ตรงนั้นเลย ไม่ใช่เซนเตอร์ไม่ใช่แบ็กซ้ายแต่เป็นตัวเทรนต์นี่แหละครับ ดังนั้น มันก็ไม่แปลกใจนะครับที่ แฟนเดอะคอปเสียงส่วนใหญ่นะ อยากจะให้คอนเนอร์แบรดลีย์ได้ลงเป็นตัวจริงแล้วขยับเอา เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปทำหน้าที่ในตำแหน่งแผงมิดฟิลด์แบบเต็มตัวไปเลย ให้เขาได้ไปเฉิดฉายในฐานะ กองกลางอีกคนหนึ่งของทีมไปเลยและยิ่งโซโบตอนนี้นะฮะมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีเจ็บด้วยเอาไปเลยตำแหน่งตรงนั้น เดี๋ยวต้องมาดูว่าเจอร์เก้นคล็อปกับทีมงานจะเลือกแบบไหนแต่ถือได้ว่าการโผล่ขึ้นมาของคอนเนอร์แบรดลีย์นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับลิเวอร์พูลในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับทีนี้ขยับมาอีกคนนึงครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับนั่นคือกองกลางตัวรับ ดาวรุ่งพุ่งแรงของทางฝั่ง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นคือคอบบี้ไมนูครับ คอบบี้ไมนูนะครับดาวรุ่งชาวอังกฤษวัยยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีเลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ดีที่สุดของอังกฤษอยู่ในขณะนี้นะครับ สื่ออังกฤษยอมรับเลยว่าไอ้หนูคนนี้ เป็นไอ้หนูของดีไม่ธรรมดาเป็นไอ้หนูที่แบบไม่ได้ย้อมแมวครับไม่ได้ของปลอมทำเหมือนแต่เป็น ตัวจริงเสียงจริงครับ ตอนนี้คอบบี้ไมนูนะครับถือว่า เป็น หนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งของแมนยูที่แฟนผีแฟนปีศาจแดงเชียร์กันแบบตลอดเวลาว่าจะต้องเป็นตัวจริงเท่านั้น คือถ้าให้เลือก ในสองโควต้าในฐานะกองกลางตัวรับของแมนยู หนึ่งในนั้นต้องมีคอบบี้ไมนูครับ อีกคนหนึ่งถ้ากาซิเมโร่กลับมาและอยู่ในฟอร์มที่ดี อยู่ในสภาพร่างกายที่ดีอ่ะโอเคคอบบี้ไมนูยืนเคียงข้างกาซิมิโร่ มากกว่าที่แฟนผีอยากจะเห็นสกอตแม็กทูมิเน่ยืนเคียงข้างกาซิมิโร่ มากกว่าที่จะเห็นคริสเตียนอีริกเซนหรือจะเป็นเมสันเมาส์เนี่ยยืนเคียงข้างกาซิมิโร่ คู่ตัวจริงของปีศาจแดงนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับต้องเป็นคอบบี้ไมนูเท่านั้น แล้วก็กาซิมิโร่ยืนคู่กัน มันก็ไม่แปลกใจแหละครับในทุกๆครั้งครับที่คอบบี้ไมนูเนี่ยได้ลงสนามให้กับทางปีศาจแดง มันชัดเจนมากว่าเด็กคนนี้นิ่งและเล่นอย่างละเอียดและมีความแน่นอนกว่า แม็กทูเมเน แล้วก็รวมไปถึงมีพลังในมากกว่า การที่ถอยเอาคริสเตียนอีริกเซนมายืนต่ำตรงนั้นรวมถึงกองกลางตัวใหม่อย่างเมสันเมาส์ตอนนี้นะครับเทียบไม่ได้เลย เพราะว่า stat ต่างๆของคอบบี้ไมนูเนี่ยดีมากนะครับ ดีจนน่าตกใจ และถ้านับเฉพาะผู้เล่นกลุ่ม รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะครับติด top three ทุกสถิติทุกตัวเลข คอบบี้ไมนูคือดีมาก เขาเป็นเด็กหนุ่ม ที่จ่ายบอลแม่นยำนะครับเป็นอันดับที่สาม รองจากดาวรุ่งอย่างบาเลบาของไบรตัน แล้วก็มาโลกุสโตของทางเชลซี แต่ถ้าในแง่ของการระยะการผ่านบอล และมีการจ่ายบอลทะลุช่องสูงที่สุดเนี่ยคอบบี้ไมนูคือเบอร์หนึ่ง และยังเป็นอันดับที่สอง ในการจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย ได้ดีที่สุดนะครับเป็นรองเพียงแค่ลีวายโควิล สำหรับเด็กดาวรุ่งอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ และจะเป็นดาวรุ่งที่มีการผ่านบอลสำเร็จติด top three ของลีกณเวลานี้ ในเวลาเดียวกันนะครับ ในตอนที่เขาได้ลงสนามในฐานะตัวจริงเนี่ย คอบบี้ไมนูยังเป็นเบอร์หนึ่งในการเข้า tackle สำเร็จที่สุด คือถ้าในรุ่นเดียวกันก็จะเหนือกว่าลุยส์ไมลี่ของทางนิวคาสเซิล ถ้าเป็นอายุเดียวกันนะครับแม้ว่าไมนูในเวลานี้ยังไม่มีแอสซิสต์ยังไม่มีการสร้างโอกาสสำคัญที่นำไปสู่ในการทำประตูแต่เขาก็สามารถสลักชื่อตัวเอง อยู่บน scoreboard ในพรีเมียร์ลีกได้แล้วด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับคอบบี้ไมนูอายุยังน้อยแต่ร้อยความสามารถ ใจหินใจนิ่งเกินวัย แล้วก็รวมไปถึงดูกลมกลืนกับบรรดารุ่นพี่ทุกคนซะด้วย ไม่มีการตื่นตระหนกไม่มีการเสียสมาธิ ไม่มีการตื่นสนามคล้ายๆกับคอนเนอร์แบรดลีย์นี่เลยครับ ดังนั้น มันก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ตอนนี้จะเป็นขวัญใจของบรรดาแฟนผีทุกหัวระแหงไปแล้ว แล้วอย่าลืมว่า ในเคสนี้ปีศาจแดงไม่ได้ทุ่มซื้อ ในราคามหาศาลซะด้วยเหมือนตัวอื่นที่แบบ ซื้อมาแล้วแล้วใช้การไม่ได้ไร้ประโยชน์เป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำคอบบี้ไมนูมาแบบศูนย์เพนนีนะครับเพราะว่ามาจากชุดเยาวชน ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับเด็กคนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ อนาคตยาวไกลเหลือเกินแล้วน่าจะเป็นผู้นำของปีศาจแดงในยุคใหม่ ไปสู้กับบรรดาหัวตาราง ให้จำชื่อเจ้าหนูคนนี้ให้ดีแล้วก็ติดตามฟอร์มการเล่นของคอบบี้ไมนูไปแบบยาวๆนะครับทีนี้ไปปิดท้ายคนที่สามครับนั่นคือ ออสการ์บ๊อบ ออสการ์บ๊อบนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงเล่นตำแหน่งตัวรุกของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลานี้เขาลงทะเบียนแจ้งเกิด สำหรับเส้นทางลูกหนังตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออสการ์บ๊อบ เป็นเด็กดาวรุ่งชาวนอร์เวย์นะครับถ้าใครที่ตามบอลเด็กเนี่ยก็จะได้ยินชื่อของเขามาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็มา เตะหูเตะตานะครับตอนที่สักปี สองพันสิบเก้า นะครับที่แมนเชสเตอร์เนี่ย ไปคว้าตัวเด็กคนนี้มา แต่โอเคคว้าตัวมาปุ๊บเนี่ยไอเราก็ไม่ได้แบบ สังเกตมากนักหรอกนะครับเพราะว่าไอการที่จะเห็นเด็กดาวรุ่งสักคนหนึ่ง โผล่ขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การบริหารงานของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายๆ เด็กคนนั้นต้องเจ๋งจริง ถ้าย้อนกลับไปสัก สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยโอเคฟิลโฟเดนถูกต้องไหมครับ แล้วก็หมัดหมาดในปีสองปีที่ผ่านมาริโก้ ลูอิสนะฮะแบ็คขวา ที่เล่นได้ดีมากๆแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นกองกลางตัวรับตัวพิเศษได้อีกคนหนึ่ง ริโก้ ลูอิสนะนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของคายบล็อกเกอร์ในเวลาที่หายไป แต่ปีนี้ครับซีซั่นนี้ออสการ์บ๊อบนี่คือแบบเตะตามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในจังหวะที่ทุกคนคงได้เห็นแล้วนะครับจังหวะที่เขารับบอลจากเควินเดอบรอยลูกนั้น ที่ เค ดี บี เนี่ยโอ้โหวางบอลแบบเท้าช่างทองไปอยู่ตรงนั้นครับแล้วออสการ์บ๊อบรับบอลจาก เค ดี บี แล้ว หลุดเข้าไปยิงประตูใส่นิวคาสเซิลคือเป็นนี่คือเกมที่ไม่ง่ายเพราะว่าไปเยือนนิวคาสเซิล นะครับเล่นนอกบ้านซะด้วยออสการ์บ๊อบเนี่ยต้องดวลเดี่ยวกับครีแอนชิปเปียซึ่งเป็นฟูลแบ็ก แม้ว่าจะอายุเยอะแต่มากประสบการณ์มากกว่าออสการ์บ๊อบหลายปีดีดักมากแต่ออสการ์บ๊อบอาศัยเหลี่ยมหลบอยู่หลังครีแอนชิปเปียแล้วโผล่ไปอยู่ข้างหน้า แล้วดึงบอลลงแล้วก็ยิงแบบโอ้โหเฮ้ยเหนือชั้นมากเลยนั่นแหละครับคือเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา เป็นสิ่งที่เขาได้โชว์เห็นถึงว่าเขาเองก็มีดีพอสำหรับการที่จะเป็นตัวเลือก ในทีมชุดใหญ่ของ เป๊ป กัวร์ดิโอล่าเหมือนกันเพียงแต่ว่าเวลาตัวรุกเนี่ยมีคู่แข่งขันเยอะนะครับ กองหน้าฮาแลนด์ฮูเลียนอัลวาเรสโอ้โห มีกระดูกชิ้นโตขวางทางอยู่ ปีกซ้าย ก็มีทั้งแจ็ค กรีลิชมีทั้ง ชิเรมีโดกูขวาก็ยังมีเบรโนซินวาแล้วก็ฟิลโฟเดนด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ออสการ์บ๊อบต้องทำอย่างไรครับ คือยังต้องพิสูจน์ตัวเองหนัก นะครับ ไอ้วันที่เจอกับนิวคาสเซิลมันคือจุดเริ่มต้นเล็กๆที่มหัศจรรย์ สิ่งที่เขาต้องทำให้ได้นะครับคือการซ้อมให้เข้าตา เวลาที่ได้รับโอกาสต้องฉวยโอกาสนั้นให้ได้ทันที ถ้าทำได้ออสการ์บ๊อบ ก็จะอยู่ในสปอตไลท์ ในทีมชุดใหญ่เหมือนคอนเนอร์แบรดลีย์ทางฝั่งลิเวอร์พูล คอบบี้ไมนูของทางฝั่งแมนยูนะครับจับตาเด็กคนนี้ให้ดีๆผมเชื่อว่า น่าจะมีโอกาสแล้วครับขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเป๊ปชอบอยู่ที่ว่าตัวน้องเนี่ย จะยืนระยะได้ยาวนานเพียงใดนะครับนั่นคือสามดาวรุ่งพุ่งแรงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับโปรดจำชื่อพวกเขาไว้ให้ดีๆ แบรดลีย์ ไมนู ออสการ์ บ๊อบนะครับฟังกันจบคิดเห็นอย่างไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปอย่าลืมนะฮะช่วยกันกดติดตามช่องทางของ Eka Channel ด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement.